อ่ะผมอยู่ที่วัดบ้านเปาะอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรอันนี้เป็นภาพวาดนะครับคุณผู้ชมดูครับสวยงามทีเดียวนะครับ เป็นภาพวาดตำนานของพระพุทธเจ้านี่นี่ช่างช่างอยู่นี่ครับนี่ช่างนอนอยู่นี่ อ่ะเป็นยังไงครับพี่วาดนี่รูปหนึ่งรูปหนึ่งช่องหนึ่งนี่กี่วันนะครับถึงจะเสร็จ
ช่องหนึ่งใช้เวลาหลายวันนะครับสามวันขึ้นไป
ประมาณ สามวันขึ้นไป นี่นะครับช่องหนึ่งช่องหนึ่งแบบนี้นะครับสามวันขึ้นไป
ครับ
ฝีมือนี่สวยทีเดียวพี่วาดมานานหรือยังครับวาดรูปพระพุทธเจ้าอะไรแบบนี้เนี่ย
วาดมาหลายปีแล้วครับเป็นสิบยี่สิบปีอะยี่สิบปีขึ้นไป
สิบยี่สิบปีขึ้นไป
อำเภอค้อวังนี่ผมวาดเกือบจะทุกวัด
คือเกือบทุกหมู่วัดวัดเลย
เกือบจะทุกหมู่บ้าน
แล้วแล้วพี่เป็นคนที่ไหนนี่
จังหวัดเชียงใหม่
อยู่เชียงใหม่
ครับผม
แล้วพี่ไปไงมาไงมาวาดรูปที่อำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับไป
ครั้งแรกก็เมื่อสิบกว่าปีก่อนวัดแรกๆอ่ะก็คือวัดบ้านตูม
วัดบ้านตูมค้อวังเรา
ครับผม
อืม
แล้วก็ทีนี้ก็ฝีมืออาจจะ คนชอบไงก็เลยติดต่อไป
คนชอบเขาก็เลยติดต่อมาเรื่อยๆเลย
ครับ
แล้วสรุปแล้วครอบครัวเราก็เลยอยู่ค้อวังเลยใช่ไหมพี่แต่งงานกับคนค้อวังเลยหรือเปล่า
ไม่ครับไม่ครับอยู่ร้อยเอ็ดครับ
อ๋อแต่ว่ามาทำมาหากินในเขตค้อวังนี้ด้วยการวาดรูปพวกนี้นะครับนี่วาด
ผมไม่เขียนทั่วประเทศครับ
ทั่วประเทศเลย
ครับผม
คือหลังจากคือเขาจองตัวมาเรื่อยๆหลังจากเสร็จวัดนี้ก็ไปวัดโน้นต่อเลยใช่ไหมครับ
ครับผมก็มีคิวอยู่จังหวัดชลบุรีต่อไป
ชลบุรีต่อจากที่นี่ที่วัดบ้านเปาะอำเภอค้อวังแห่งนี้นี่กำหนดเสร็จเมื่อไหร่นะครับพี่
เมษาปีหกห้า
เดือนเมษายนปีสองห้าหกห้านะก็อีกหลายเดือนอยู่นะ โอ้โหวาดได้สวยขนาดนี้เนี่ย อ่าพี่วาดมาประมาณสักกี่ปีนะครับพี่
ยี่สิบปี
ฝีมือพี่นะ
ยี่สิบปี
คือเริ่มต้นครั้งแรกเลยนี่พี่ไปเรียนรู้การวาดภาพพวกนี้จากที่ไหนครับเนี่ย
จังหวัดเชียงใหม่อะครับผมเรียนอยู่เชียงใหม่
อ๋อคือเรียนรู้การวาดมาจากทางเชียงใหม่แล้ว
ครับผม
อืมไปเรียนรู้จากใครครับพี่
ก็มีโรงเรียนสอนครับผม
โรงเรียนสอนในการวาดพวกนี้
ครับ
นานไหมครับไปเรียนถึงจะจบหลักสูตรมาวาดได้
เรียนก็ไม่นานหรอกครับก็ เป็นเทอมเทอมนะสองเทอมแต่ว่า กว่าจะวาด สวยได้มันใช้เวลาครับ
แรกๆที่เรามาวาดเลยนี้ยังไม่ค่อยสวย
มันก็ไม่สวยหรอกครับผมวาดแรกๆก็ไปดูก็ไม่ค่อยสวยหรอกครับ
พอ อืม พอสั่งสมประสบการณ์มาประมาณสิบห้าปียี่สิบปี
ครับ
มันก็เลยออกมาได้สวยๆแบบนี้นะ
ครับผมพัฒนามาเรื่อย
อืมนี่ครับสวยทีเดียวครับพี่เขาวาดอยู่ที่ วัดบ้านเปาะอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับพี่เขาเป็น ช่างวาดนะครับจากจังหวัดเชียงใหม่เลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม อ้าวถ้ามีคนอยากจะติดต่อพี่ไปวาดเนี่ยติดต่อพี่ได้ยังไงที่ไหนเบอร์โทรอะไรครับ
เบอร์โทรของผมผมก็เขียนติดไว้ทุกวัดนะครับผม
ทุกวัดนะครับอาบอกตอนนี้เลยได้ไหมว่าเบอร์อะไร
วัดนี้ก็ ครับศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สี่ห้าหก
สี่ห้าหก
เก้าสี่สี่เจ็ด
เก้าสี่สี่เจ็ด
ครับผม
นี่ติดต่อไปวาดได้เลยนะครับพี่
ได้ครับผม
อ่านี่ครับคุณผู้ชมเป็นผลงานของพี่เขาละครับคุณผู้ชม ที่พี่เขาวาดกำลังวาดไว้อยู่นะครับซึ่งยังไม่เสร็จนะครับเพิ่งวาดได้ อ่าเพิ่งยังไม่ถึงครึ่งนะครับคุณผู้ชม
ยังไม่ถึงครับยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงครึ่งเลยแต่ปีหกห้า ก็คาดว่าจะเสร็จถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหา
อยู่วัดบ้านปอนี่มีอยู่
พี่เขาตามเบอร์โทร
แปดสิบภาพครับอยู่ศาลาหลังเดียวนี่มีแปดสิบภาพ
แปดสิบภาพ
แปดสิบภาพ
อ๋ออันแล้วที่วัดนี้นี่กี่ภาพครับเนี่ย
ที่นี้แหละครับแปดสิบภาพครับ
ครับ อ๋อที่นี่แปดสิบเลย
ครับผม
คือเยอะที่สุดเลยเหรอครับหรือหรือ
ไม่ไม่ครับอยู่วัดสิงห์ห้ากลางเมืองยโสธรร้อยภาพ
อ๋อร้อยภาพอ๋ออันนี้แปดสิบห้าก็ยังถืออ๋อที่โน่นพี่ก็ไปวาดใช่ไหมครับ
ร้อยภาพ ผมเขียน
อ๋อโอเคครับพี่โอเคขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จะช้าภาพใหญ่
อ่ะผมอยู่ที่วัดบ้านเปาะอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรอันนี้เป็นภาพวาดนะครับคุณผู้ชมดูครับสวยงามทีเดียวนะครับ เป็นภาพวาดตำนานของพระพุทธเจ้านี่นี่ช่างช่างอยู่นี่ครับเนี่ยช่างนอนอยู่นี่ อ่ะเป็นยังไงครับพี่วาดนี่รูปหนึ่งรูปหนึ่งช่องหนึ่งนี่กี่วันนะครับถึงจะเสร็จ
ช่องหนึ่งใช้เวลาหลายวันนะครับสามวันขึ้นไป
ประมาณ สามวันขึ้นไป นี่นะครับช่องหนึ่งช่องหนึ่งแบบนี้นะครับสามวันขึ้นไป ฝีมือนี่สวยทีเดียวพี่วาดมานานหรือยังครับวาดรูปพระพุทธเจ้าอะไรแบบนี้นี่
วาดมาหลายปีแล้วสิบยี่สิบปีอ่ะยี่สิบปี
สิบยี่สิบปีขึ้นไป
อำเภอเขาวังนี่ผมวาดเกือบทั่วทุกวัด
คือเกือบทุกหมู่วัดวัดเลย
ทุกหมู่บ้าน
แล้วแล้วพี่เป็นคนที่ไหนเนี่ย
จังหวัดเชียงใหม่
อยู่เชียงใหม่ แล้วพี่ไปไงมาไงมาวาดรูปที่อำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับไป
ครั้งแรกก็เมื่อสิบกว่าปีก่อนวัดแรกๆอ่ะก็คือวัดบ้านตูม
วัดบ้านตูมค้อวังเรา อืม
แล้วก็ทีนี้ก็ฝีมืออาจจะ คนชอบไงก็เลยติดต่อไป
คนชอบเขาก็เลยติดต่อมาเรื่อยๆเลยแล้วสรุปแล้วครอบครัวเราก็เลยอยู่ค้อวังเลยใช่ไหมพี่แต่งงานกับคนค้อวังเลยหรือเปล่า
ไม่ครับไม่ครับที่อยู่ร้อยเอ็ดครับ
อ๋อแต่ว่ามาทำมาหากินในเขตค้อวังนี้ด้วยการวาดรูปพวกนี้นะครับนี่วาด
ทั่วประเทศครับ
ทั่วประเทศเลย คือหลังจากคือเขาจองตัวมาเรื่อยๆหลังจากเสร็จวัดนี้ก็ไปวัดโน้นต่อเลยใช่ไหมครับ
ครับผมก็มีคิวจังหวัดชลบุรีต่อไป
ชลบุรีต่อจากที่นี่ที่วัดบ้านเปาะอำเภอค้อวังแห่งนี้นี่กำหนดเสร็จเมื่อไหร่นะครับพี่
เมษาปีหกห้า
เดือนเมษายนปีสองห้าหกห้านะก็อีกหลายเดือนอยู่นะ โอ้โหวาดได้สวยขนาดนี้เนี่ย อ่าพี่วาดมาประมาณสักกี่ปีนะครับพี่
ยี่สิบปี
ฝีมือพี่นะ
ยี่สิบ
คือเริ่มต้นครั้งแรกเลยนี่พี่ไปเรียนรู้การวาดภาพพวกนี้จากที่ไหนครับเนี่ย
จังหวัดเชียงใหม่ครับ
อ๋อคือเรียนรู้การวาดมาจากทางเชียงใหม่แล้ว
ครับ
อืมไปเรียนรู้จากใครอะครับพี่
ก็ไปโรงเรียนก่อน
โรงเรียนสอนในการวาดพวกนี้ นานไหมครับไปเรียนถึงจะจบหลักสูตรมาวาดได้
เรียนไม่นานครับเทอมหนึ่งสองเทอมแต่ว่า พอเราวาด สวยได้มันใช้เวลา
แรกๆที่เรามาวาดเลยนี่ยังไม่ค่อยสวย
ครับ
พอ
วาดแรกๆก็
อืม
ไม่ค่อยสวยแล้วครับ
พอสั่งสมประสบการณ์มาประมาณสิบห้าปียี่สิบปีมันก็เลยออกมาได้สวยๆแบบนี้นะ
ครับผมพัฒนามาเรื่อย
อืมนี่ครับสวยทีเดียวครับพี่เขาวาดอยู่ที่ วัดบ้านเปาะอำเภอขอวังจังหวัดยโสธรนะครับพี่เขาเป็น ช่างวาดนะครับจากจังหวัดเชียงใหม่เลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม อ้าวถ้ามีคนอยากจะติดต่อพี่ไปวาดเนี่ยติดต่อพี่ได้ยังไงที่ไหนเบอร์โทรอะไรครับ
ผมก็เขียนติดไว้ทุกวัดนะครับ
ทุกวัดนะครับอาบอกตอนนี้เลยได้ไหมว่าเบอร์อะไร
วัด ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สี่ห้าหก
สี่ห้าหก
เก้าสี่สี่เจ็ด
เก้าสี่สี่เจ็ดนี่ติดต่อไปวาดได้เลยนะครับพี่
ได้ครับ
อ่านี่ครับคุณผู้ชมเป็นผลงานของพี่เขาแล้วครับคุณผู้ชม ที่พี่เขาวาดกำลังวาดไว้อยู่นะครับซึ่งยังไม่เสร็จนะครับเพิ่งวาดได้ อ่าเพิ่งยังไม่ถึงครึ่งนะครับคุณผู้ชมยังไม่ถึงครึ่งเลยแต่ปีหกห้า ก็คาดว่าจะเสร็จถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหา
เพราะทั้งหมดที่นี่แปดสิบภาพศาลาหลังนี้แปดสิบภาพ
พี่เขาตามเบอร์โทร แปดสิบห้าอ๋ออันแล้วที่วัดนี้นี่กี่ภาพครับเนี่ย
ที่นี่แหละครับแปดสิบห้าครับ
ครับ อ๋อที่นี่แปดสิบเลย คือเยอะที่สุดเลยเหรอครับหรือหรือ
ไม่ไม่ครับวัดสิบห้างานที่ยโสธรร้อยภาพ
อ๋อร้อยภาพอ๋ออันนี้แปดสิบห้าก็ยังถืออ๋อที่โน่นพี่ก็ไปวาดใช่ไหมครับอ๋อโอเคครับพี่โอเคขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลครับขอบคุณครับสวัสดีครับ